ตีห้าครึ่งเท่านั้นนะครับน่าจะช่างในศึกมวยดีวิถีไทยครับที่เวทีมวยจำนวนข่าวบ็อกซิ่งสเตเดียมเริ่มคู่แรกเที่ยง สิบห้า นาทีทางช่อง พี พี ที วี ก็ผ่านกันเกือบหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสรุปรายละเอียดหน้าตาช่างให้ได้ทราบกันนะครับผมว่ามีใครมาเกินเยอะเกินน้อยมาขาดเท่าไหร่กันบ้างนะครับก็ก่อนอื่นขอฝากไว้ก่อนนะครับเพจ Muaythai สองพัน นะครับผมจะไลฟ์สดนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์หน้าตาช่างตีห้าเป็นต้นไปส่วนการวันธรรมดานะครับจะไลฟ์สดวิจารณ์มวยนะครับวันอังคารบ่ายสองโมงครึ่งนะครับศึกมวยมันสนั่นเมืองวันพฤหัสกับวันศุกร์เนี่ยของเพชรยินดีเช่นเดียวกันนะครับจะช่วงเวลาประมาณสี่โมงเป็นต้นไปก็ขอฝากทั้งห้าวันนี้ไว้ด้วยนะครับผมส่วนทาง YouTube แล้วก็จะอัพคลิปบทสัมภาษณ์นะครับในหน้าตาช่างทั้งสองวันเลยทั้งเสาร์อาทิตย์นะครับผมใครที่ตื่นมาดูไลฟ์สดไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังทาง YouTube ได้นะครับผมทาง Channel Muaythai สองพัน เช่นเดียวกันนะครับ เปิดหัวด้วยซ้ายนครและหนุ่มสารยานะครับวันนี้มาเจอกับขาวผ่องลูกพ่อพญาเสือนะครับหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับสายนครมาเกิน หนึ่งจุดสาม นะครับหน้าตาเนื้อตัวดูผอมซูบดูลดมาเหนื่อยดูมีอาการไม่ดีนะดูแบบว่าดูคุมมาเยอะนะครับผมส่วนนั่นขาวผ่องเนี่ยมายิ้มแย้มแจ่มใสเลยมาลดไปจุดหนึ่งก็เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก็น่าจะผ่านไม่น่ามีปัญหานะครับรูปร่างจะอยู่ที่ซ้ายนครนะครับความยาวความใหญ่นะครับผมแต่ผมมองว่าตอนนี้ชกเที่ยงวันนี้ชกเที่ยงมีโอกาสพักผ่อนน้อยมีโอกาสฟื้นน้อยนะครับผมมองว่าเล่นลูกขาวผ่องเนี่ยความเก่าเอาอยู่อายุห่างกันเนี่ยราวๆสิบปีได้เลยเพราะว่าขาวผ่องนี่ยี่สิบแปดแล้วนะครับผมก็ความเก่านี่อยู่ที่ขาวผ่องแน่ๆก็ดูว่าวันนี้จะบท จะขู่น้องดูได้ไหมแต่ผมมองว่ามีโอกาสพลิกได้เช่นเดียวกันแม้ว่าจะตัวเล็กกว่านะครับส่วนคู่ที่สองเพชรสีคิ้วกอกบนาถครับมาเจอมวยแทนอย่างเพียรสุภาษชรัตนชัยห้าสิบห้าซุปเปอร์ไฟท์นะครับก็เป็นมวยจากกัมพูชานะครับผมก็ทีมงานเดียวกับธงเทงจันนานั่นแหละได้ยังพูดไทยไม่ได้เลยนะครับส่วนเพชรสีคิ้วเนี่ยก็เป็นมวยในรายการนะครับตอนแรกจะชกไว้ร้อยสามสี่สามห้านี่แหละแล้วก็ขยับมาร้อยสามสิบเจ็ดก็ดูไม่น่ามีปัญหานะครับฝีมือจะอยู่เพชรสีคิ้วลูกบูลูกสู้จะอยู่ที่เพียรสุภาษนะครับรูปร่างถือว่าพอๆกันเลยนะครับผมมองว่าก็น่าลุ้นเพชรสีคิ้วแหละนะถ้าไม่โดนนับโดนน็อกซะก่อนไปปลายก็ดูว่าความเป็นมวยดีกว่าน่าจะเอาตัวรอดได้กับบรรยากาศการชกมวยไทยที่มีเซนมวยอย่างนี้นะครับ ส่วนคู่รองครับสมิงเดชมวยราชวินิตบางแก้วนะครับก็มาเจอกับกล้าพยัคฆ์ที่เก้าสิบเก้านะครับคู่นี้หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์มาขาดจุดห้าด้วยกันทั้งคู่ไม่มีปัญหาเลยนะครับผมสมิงเดชก็แน่นอนอยู่โรงเรียนวินิตราชวินิตบางแก้วในเรื่องลูกบูลูกสู้ห้าไฟหลังไม่แพ้ใครมีนับน็อกให้เห็นมีหมัดศอกคมส่วนกล้าพยัคฆ์นี่ก็อยู่ที่เด็ดเก้าเก้านะหน้าเสือตัวเงินดีมีลูกบูลูกสู้เตะขาต่อยหมัดหนักแรงมีวินาทีทองแต่ช่วงหลังเนี่ยพอโดนไปเยอะเนี่ยมียุบมีย่นได้นะครับผมมองว่าสมิงเดชอาวุธดูดีที่เด็ดดีกว่ามีลูกปิดเกมดีกว่าที่เด็ดที่ขาดดีกว่านะครับก็ชอบสมิงเดชนะครับสำหรับคู่ที่สามแล้วก็คู่เอกเพชรสายฟ้าสุจิบะหมี่เกี๊ยวนะครับก็เปิดทางให้ลุงรัตน์พุ่มพันม่วงแก้มือนะครับผมหลังจากที่ล่าสุดเจอกันสามยกนะทางช่องแปดก็ทางด้านเพชรสายฟ้าเอาชนะมาด้วยลูกขยันวันนี้มาเจอห้ายกนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบแปดปอนด์ก็มาผ่าสบายนะครับเพชรสายฟ้ามาลดไปจุดสี่ส่วนไอ้จุดหกนะครับส่วนลุงรัตน์มาลดจุดสี่ก็ไปเข้าห้องน้ำเดินไปเดินมาแป๊บเดียวผ่านทั้งคู่ไม่มีปัญหาเป็นน้ำหนักที่คุมไม่เยอะนะครับโลสองโลสบายๆ เพชรสายฟ้า รูปร่างอาจจะเล็กกว่านิดนึงนะแต่เป็นพวกมวยขยันนะเตะต่อยดีนะมีลูกเดินส่วนรุ่งรัตน์นี่จะเป็นอาศัยเก๋าดักเตะดักแทงนะครับอาศัยพิงข้างเชือกนะอาศัยตัวช่วยนิดนึงนะผมมองว่าวันนี้ชกที่นี่เนี่ยผมชอบเพชรสายฟ้านะครับผมเขาบอกว่าได้เคลื่อนไหวเยอะเคลื่อนไหวตลอดนะครับทั้งสามยกห้ายกนะครับผมเชื่อว่าสภาพสภาพร่างกายที่เห็นวันนี้นะที่เห็นตอนเช้าเนี่ยผมชอบเพชรสายฟ้าดูดีเหลื่อมๆเลยนะครับฝากไว้สี่ตัวนะครับขาวผ่อง เพชรสีคิ้วสมิงเดชแล้วก็เพชรสายฟ้านะครับผมก็รักและชอบและเชียร์ก็ตามกันมาได้นะครับผมวันนี้มวยรักมวยชอบก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพจ Muaythai สองพัน เช่นเดียวกับ YouTube เหมือนกันกด Subscribe Channel มวยไทย สองพัน เช่นเดียวกันมีข้อมูลดีๆมาฝากทุกท่านแน่นอนในเกือบทุกๆวันเลยนะครับทั้งห้าวันต่อสัปดาห์นะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ